ครับนี่ครับถูกชมตัวเลขดีเด้อครับนี่ ตัวเลขตัวเลขตัวเลขครับเนี่ยที่ปู่ให้สาธุสาธุ
เอาไปแปลปริศนาเอาปริศนาของหลวงพ่อ คือเนื้อปลาหนึ่งตอน มาแน่นอนชัวร์ ตีง่ายนิดเดียว
ปลากะหาบ่ครับ ปลา
ปลากับเป็ด
แป๊บแปดติ
แป๊ดเลยเนาะ
เจ็ด
เจ็ดกับหนึ่ง
ปลาที่หาจังเลย
ป้าสิหาจังไดเนาะวันนี้
มือตัวหา
มือหาเออ
เออ
โอ้ยเนาะ
มือหา
เนี่ยท่านบอกครับนั่นเสร็จแล้วครับบ่ปองเสร็จแล้วครับ
ปลาเนี่ยนะบ่ปองคนบ่ปองก็ตีไปทั่ว
คนบ่ปองหัวบ่ปองจริงแหละ
ตีก็
หนึ่งปลาหนึ่งชิ้น
ปลาหนึ่งชิ้น
ปลาหนึ่งชิ้น ปลาหนึ่งชิ้นเท่านั้นเอาไปตีเอาพระอาจารย์คือตีนี่แหละที่ว่าตามที่พระอาจารย์ตีนะ
ปลาหนึ่งตอน
แต่ว่าอาจารย์ตีได้ ทุก งวดนั่นโอ้ยเป๊ะเป๊ะหมดถ้าพระอาจารย์ตีถูกของหลวงปู่จะตีให้มาปริศนาสามตัวก็ได้ คือ งวดนี้คือเลขบนอย่างเดียวปริศนานี้ไม่ใช่เลขล่าง จะบอกให้นะ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
บน
นะครับ
บนอย่างเดียว คือนั่นแหละคือสิบ่มีเก่าดอกพระอาจารย์ว่า
งวดนี้ก็ งวดนี้คงมีเก่าเนาะ
จังได๋ก็บ่มีเก่า เพราะว่าปู่นี่เพิ่นสิให้ สามตัวงวดนี้ แต่ว่าเฮาตีถูกสงสัยสิบ่มีศูนย์ดอกเลขคุณพระอาจารย์ว่านะ
บ่มีศูนย์
เพราะว่าพระอาจารย์ก็อยู่นำเพิ่นมาโดนเติบแล้วเนาะ พระอาจารย์ก็มีเพิ่นมาโดนเติบแต่ว่าเพิ่นให้ปริศนามาอยู่พระอาจารย์ก็พยายามทบทวน เอ๊ะปลาตอนหนึ่งมันตีเป็นจังไดพระอาจารย์ก็เลยว่าผู้ใดน้อเซียนผู้เพิ่นตีได้ก็เลยว่า
เนื้อปลาหนึ่งตอน
มันสิบ่เป็นหนึ่งบ่ว่าพระอาจารย์มันสิบ่เป็น1 1718บ่พระอาจารย์ก็เลยว่าจังซี่ ชัวร์ตัวนี้
718ชัวร์นะครับ
ชัวร์
เนื้อปลาหนึ่งตอนเนื้อปลาหนึ่งชิ้น
17 18 หนึ่งปลาหนึ่งชิ้น
ครับ
เป็น7 ก็ได้เป็น8ก็ได้
เจริญพร
ครับ
สองน้ำนี่แหละ
อืม
77เนาะ
77 ก็ได้
เจริญพร โยม
771จังซี่ก็ได้
ว่า
ครับ
ก็เปิดให้ญาติโยมฟัง แต่ปกติพระอาจารย์สิบ่เปิดปริศนาให้ฟังสิเว้าแต่สิบ่เว้าให้ตัวเลขเพราะว่าปู่เพิ่นให้มาแนวนี้ก็คือให้
เห็น เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดอกเด้อ ตัวไหนตัวนี้ยังไม่ได้
ตามน่ะแต่ว่าชัวร์
วันนั้นยังไม่เห็น
แต่พระอาจารย์ว่ามันสิเป็น1ว่า1ว่า
เห็นโทรมาก็เลยว่าอ้าว
มันสิเป็น 1 1718บ่พระอาจารย์ก็ว่าอย่างนี้เนี่ย
มีอะไรเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแต่ตัวนี้
โอ้ยังไงก็จะไม่ นั่นดอกยังไงก็จะไม่เป็น9เป็น0 แน่นอน
ยังไม่ได้ถ่ายลงที่ไหน
โอเคนะครับ
เดี๋ยวถ่ายไปให้
งวดนี้ชัวร์นะครับ
ใช่ชัวร์ชัวร์ชัวร์
178 เนื้อปลาหนึ่งชิ้น
เนื้อปลาหนึ่งชิ้นปริศนา
178
อะไรนะ
ปริศนา
เอาไปตีเอา เนื้อปลาหนึ่งตอนเนื้อปลาหนึ่งชิ้นภาษาอีสานก็หนึ่งตอน
ได้ได้ได้
ครับ
เอาไปตีเอา งวดที่จะถึงนี้เอาไปตีเอาก
แล้วไปเป็นยังไงฝัน็ดี
เรียกว่ามุสา แต่ว่าสัจจะก็คือเห็นตัวเฮาไปเห็นบ่เฮาไปบนนั่นบนนี่เห็นบ่สาธุให้ได้รับโชครับลาภแหน่เดี๋ยวสิไปถวายนั่นถวายนี่นั่นคือการตั้งสัตย์ บัดนี้คือเฮาเว้าหยอกกันนี่ ตัวก็ต่างหากเด้อ
ของที่ศาลพญาช้างขุมทรัพย์
จะไปอย่าเฮาอย่าสิไปเข้าใจผิดเด้
บ้านศาล
โอ้
เฮาต้องแบ่งแยกธรรมะเฮาออกคือกัน ถ้าเฮาย้านเฮาผิดสัจจะเฮาก็จะไปตั้งนี่แหละแม่นบ่ล่ะ นี่แหละพระอาจารย์เอาแบบง่ายๆอย่างโยม
อืม สมมติว่าเหมือนคนที่บอกว่าถ้าถูกเลขปุ๊บเดี๋ยวจะมาช่วยสร้างปูสร้างอะไรที่นี่แต่พอถูกปุ๊บบ่มาเนี่ยผิดบ่
ผิดแนวนั้น
ผิดสัจจะใช่ไหมเนาะ
ใช่ๆผิดสัจจะ
ถ้าผิดสัจจะแล้วซื้อเลขก็ไม่ถูกอีกเลย
อืม อืม
มันจะมีว่าปู่เทวดาหรือ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาจะสาปแช่งเราด้วยใช่ไหมปู่ถ้าว่าเราซื้อเลขถูกแล้วไม่ทำบุญ มันก็น่าจะมีอยู่เนาะ
มี
เพราะว่าบางคนก็ถูกเลขแล้วมัน ไม่ได้ทำบุญไม่ถูกเลยบางคนก็บอกว่าไม่ซื้อถูกแต่ว่า
นี่แหละต้นไม้นี่ศักดิ์สิทธิ์นี่
อ๋อ
ถือเลขถือว่าทำบุญบ่ถือ
ศักดิ์สิทธิ์นี่ ที่ว่ามีปู่ย่าสิงที่ว่าสิงสถิตอยู่นี่ที่โยมเขาถูกหวยพระอาจารย์บอกให้ไปรูปนี่เขาซื้อฝ้าย7 สีมาให้นี่
โอ้ไฟเจ็ดสีอ๋อถูก
ใช่ที่มามัดนี่
อืม
อันนั้นเขาบอกว่ามีเทพมีเทวดาอยู่นี่
สำคัญเลยเลขแต่เขาไปแล้วได้ว่าได้กับ
เทวดาอยู่ตามต้นไม้ปู่เนาะ
ใช่
ที่เครียดเลย
ทุกที่ก็จะมีเทวดาอยู่16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลเนาะก็จะเยอะมาก
ใช่ใช่
ว่าบุกดง
เรามองไม่เห็นเนาะ
ใช่
ก็ถือว่ากายทิพย์ ไม่ต้องทานข้าวฉันข้าวเหมือนมนุษย์เราเนาะปู่อ๋อ
ใช่ เพราะว่าพวกนั้นเขาเสวยทิพย์ได้
สวยทิพย์ได้
ใช่เขาจะอันนั้นเขาจะมีบุญเขานั่นแหละที่เรียกว่าเขาเสวยไปก็เขานึกจะกินอะไรเขาของเขาก็ได้กินนั่นแหละ อืมไม่ได้ทำอาหารกินเหมือนพวกเราหรอก เขาเป็นเทพ
ปู่ก็เชื่ออยู่เนาะพระอาจารย์ก็เชื่ออยู่ว่าเทวดาตามต้นไม้มีจริง
อันนั้นที่แรกพระอาจารย์ไม่เชื่อเลย
อ๋อ
เรื่องว่าเรื่องพญานาคอะไรพระอันนั้นพระอาจารย์ไม่ค่อยเชื่อเลยกับพวกร่างทรงอะไรพระอาจารย์ไม่เชื่อเลย
ครับ
แต่ว่าทุกวันเนี่ยที่เราเนี่ยที่ว่าได้มาเกิดกับตัวเอง
ป้า 1,300
อ๋อ
คือได้นั่นคือได้มาเกิดกับเจ้าของเอง
เหรอ
ได้จุดได้จุด
พระอันนั้นพระอาจารย์ก็เลยเชื่อไป
ยังว่าเขาแบตหมด
เม็ดบ่ติ
อืม
พระอาจารย์เพิ่นมาขออยู่ในความฝันเด้
แม่นบอก
แม่นอยู่ในความฝัน โดยที่พระอาจารย์บ่อยากได้ พระอาจารย์ก็มาภาวนาอยู่นี่แหละอยู่กุฏิแหละแต่กี้พระอาจารย์บ่เคยให้หวยให้เลขคนดอก เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักตัวเลข
อืม
บ่ฮู้แล้วเนาะปูนว่าเลขสิออกตัวใดเนาะครับเนาะ
อ๋อโอ้โหแล้ว
แม่น
พูดก็ออกอยู่กองสลากกรุงเทพฯเนาะ
นี่แหละคือพระอาจารย์นี่แหละคือแบบ คือได้ โดยที่บ่ได้ตั้งตัว
บ่ได้ตั้งโต
แม่น
อ๋อ
อาจจะเป็นสายญาณของเพิ่นมาก่อนก็ได้พระอาจารย์ก็บ่ฮู้คือกัน แต่เพิ่นหากบ่บอก
ครับ
บาดนี้หลังจากเพิ่นมาอยู่นำแล้วบอกหวยบอกเลขนี่โอ้ บ่ให้แต่ขึ้นรถเท่านั้น จักออกไปแต่พืชแต่พื้นในป้ายทะเบียนพุ่นเพิ่นว่าลูกศิษย์เป็นไปเอง
อืม
เพราะเพิ่นนั่นก็ ที่ว่า วาจาสิทธิ์อยู่แล้วปู่เพิ่นนั่น นี่นะพระอาจารย์คือบ่ขอ เปิดเผยชื่อนามเพิ่น ก็เพียงแต่บอกว่าปู่นาคซื่อ
ปู่นาคซื่อๆอ๋อสาธุสาธุจ้ะ
ๆนี่คือพระอาจารย์บ่ได้เปิดเผย ตะกี้พระอาจารย์บ่ได้บอกเลขไม่ได้บอกเลขบอกเบอร์ใคร ว่าคือบ่บอกเลขบอกเบอร์ผู้ใดอยู่แล้ว มีแต่ภาวนาอย่างเดียว หลังจากเพิ่นมาอยู่นำนี่คนนี่บ่ฮู้ได้ว่าพระอาจารย์เป็นนั่นเป็นนี่ตะกี้พระอาจารย์บ่เชื่อดอกกับพวกร่างทรงพระอาจารย์บ่เคยเชื่อ คันเรื่องราวมันบ่เกิดกับตัวเจ้าของอีก ตะกี้ก็ว่าเจ้าของเป็นบ้ากันโอ้เป็นบ้าบ่ตะกี้แต่มันก็บ่แม่น
ครับ
โอ้แสดงว่า พวกที่ว่ามีปู่นาคปู่หยังมาอยู่นำนี่โอ้แสดงว่าของแท้อยู่ตัวพระอาจารย์ว่า
อ๋อ
พระอาจารย์เลยเชื่อมาแต่พุ่นเลย
แต่ก่อนพระอาจารย์บ่เคยเชื่อเรื่องหมู่นี้
บ่พระอาจารย์บ่เคยเชื่อ เพราะว่า พระอาจารย์นั่นเดินทางสายปฏิบัติอยู่แล้วพระอาจารย์บ่เคยเชื่อและบ่เชื่อพร้อมนะโอ้ยบางเทื่อคือแต่ว่าทำท่าแกล้งเฮ็ดเอาบ่ก็เลยว่าจังซี่
อ๋อ
บางเทื่อก็โอ้ยบางเทื่อโอ้ยหาต้มหาตั๋วบ่พระอาจารย์คิดจังซี่พอได้มาเกิดกับตัวเจ้าของบัด ฮู้เลยบัด สิ่งใดบ่เคยเห็นก็เห็น สิ่งใดบ่เคยเป็นก็เป็น นี่แหละพระอาจารย์คือเรื่องที่ว่าเรื่องราวมันเกิดกับเจ้าของ
แล้วเรื่องตัวเลขนี่เด้ครับแต่ก่อนนี่พระอาจารย์เคยบอกเลขบ่
บ่
บ่เคยบอกตั้งแต่ปู่มาอยู่นำนี่
บ่ถือบ่เคยบอก บอกทุกงวด คือว่าเพิ่นให้ทุกงวด เพิ่นสิให้เอง
เพิ่นอยากให้แบ่งปัน ญาติธรรมด้วยมั้งเนาะปู่
แม่น
เพิ่นบอกให้สร้างนู่นสร้างนี่อยากแบ่งญาติธรรมด้วย
ถ้าพระอาจารย์เชื่อหลวงปู่เพิ่นนี่ คันพระอาจารย์บ่ได้นำเลขความฝันของเจ้าของมาบอกนี่แล้วหาบเลยพระอาจารย์บ่ได้
ตัวเลขเนื้อปลานี่ก็เนื้อตอนหนึ่ง
ปลาสิ้นตอนหนึ่ง
สินตอนหนึ่ง
เนื้อปลาตอนหนึ่ง ตอนเดียวนั่นแหละภาษาอีสาน <laughs> ภาษาอีสานก็ตอนเดียวพระอาจารย์ให้ปริศนาไปงวดนี้เพราะว่าพระอาจารย์บ่เคยเปิดเผย แต่ลูกศิษย์ลูกหาผู้อยู่ใกล้ชิดเพิ่นฮู้อยู่แล้ว บางเทื่อก็ลูกศิษย์ทางไกลเพิ่นฮู้ ตะกี้พระอาจารย์ก็บ่เคี่ยวหมากบ่เคี่ยวหยังเด้พระอาจารย์บ่เคยเคี่ยวหลังจากมีปู่มาอยู่นำเคี่ยวไปแต่พื้นแต่เพ้อบัด เปลี่ยนไปทั่วคือกัน แต่ว่าเพิ่นให้ งวดใดก็งวดนั้นโลด คันเพิ่นให้ เป๊ะโลดนะบ่สองก็สามตัว
ถวายอันนี้ไว้ครับตะกรุดน้องช้างไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาพาเพิ่นมา
ครับ
ถวาย
ได้ พลังให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคือ ให้เด้อให้ขายได้เด้อให้รวยกว่าเก่า
สาธุ
เดี๋ยวสบายเกิดกุศลครับ
ครับตะกรุดไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้เพิ่นมายามมากราบมาไหว้พอได้มีให้เพิ่นไปค้าไปขาย เสี่ยงโชค ไปอธิษฐานจิตอีกจักมื้อหนึ่งก็ได้ ไว้นี่เพิ่น
บ่ซ้ำนี่ก็พลังแฮงแล้วล่ะ
แห้งในโต
ของหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะ พลังเพิ่นสวด
ปูสุกเพิ่นเฮ็ด
สาธุ
เป็นมวลสารสร้างแท้ครับ หนังสร้างกับหนังสร้างแท้
คือพระอาจารย์สิสรุปให้โลดก็คืองวดนี้ก็เนื้อปลาตอนหนึ่งนั่นน่ะ
เนื้อปลาตอนหนึ่งเนาะ
คือฟันธงให้เลยคือสรุปให้โลด
อืม
กะตีซอยพระอาจารย์นำเพราะว่าปู่เพิ่นให้มาแนวนี้
ปู่ให้แนวนี้เนาะ
กะตีซอยอาจารย์นำคือกันพระอาจารย์ก็บ่แม่นว่าคนสิตีเลขเก่งปานใดก็ตีตามความสามารถเจ้าของคือกัน
อ๋อ คุณผู้ชมก็ FC ก็ตีเอาเองโดยเด้อเพิ่งปู่อาจจะตีผิดพลาด
อืม อืม
ครับ
เนื้อปลาตอนหนึ่ง
เนื้อปลาตอนหนึ่งเด้อครับ
เนื้อปลาตอนหนึ่งคือให้ปริศนาเพิ่นให้มาแนวนี้พระอาจารย์ก็จนสิทบทวนจนฮอดมื้อเลขออกแต่พระอาจารย์ก็ตีแล้วสองมื้อได้ตีได้ซ้ำนี่ล่ะเบิดบืนแล้ว สงสัยสิเป็น6นี่บ่แม่นพระอาจารย์บ่แม่นดอกเป็น7เป็น8นี่แหละ
ตีให้สำหรับคนปึก <laughs> คนตีบ่เป็น
ตีให้
ตีบ่เป็น
แต่ถ้าผู้ใดตีได้ตัวอื่นก็ ว่ากันไป
อืม อืม
แล้ว89มาจากไหนปู่ถ้า89ดิ
89บ่
ครับ
พระอาจารย์ว่าช่วงที่ปู่เพิ่นไปลงให้อยู่ทางพุ่นนั่น
อ๋อของปู่ลงเนาะ
ที่ว่าเพิ่นไปลงให้อยู่พุ่นนั่นที่เพิ่นไปสื่อสารให้สิเป็น2ตัวพระอาจารย์ว่า
อืม
ที่ลงไปภูสิงห์
ครับ
พระอาจารย์ว่ามันสิบ่เป็น0809บ่พระอาจารย์ก็ว่าแนวนี้ พระอาจารย์ก็ย้านมันเป็น0809แต่ว่า2ตัวแหละที่ว่าไปที่อันนั้นที่ว่าไปลงในมื้อนั้นเพิ่นว่า2ตัวปู่เพิ่นบอกมา อืม
ครับโอ้ สาธุ
อืม
ปู่นั่นสุดท้ายนี้ปู่มีอะไรจะฝากแฟนๆแล้วก็ให้พรเป็น FC โดยปู่จะได้มีโชคมีลาภด้วยกันครับ
อืม
สาธุ
อ้าวก็ถือตามถ้าถูกแล้วก็มาช่วยทำบุญกันคนละ5คนละ10 บาทพอได้ซื้อข้าวให้คนทุกข์คนยาก พอได้ช่วยเหลือซ่อมเสนาสนะวัดวารามกุฏิวิหารหรือว่าประตูหน้าต่างอะไรก็ยังไม่มีอยู่ ก็อยากให้ช่วย อยากให้ช่วยกันก็คือบอกว่าหลวงปู่ ก็ให้เอาไปตีช่วยหลวง พ่อด้วยเพราะว่าปู่ใหญ่แก่ให้มาเท่านี้ให้ปริศนามาก็คือเนื้อปลาตอนหนึ่ง ถ้าให้ช่วยให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้อยู่ ในอันนี้ก็ดีอยู่ใน YouTube ก็ดีก็ให้ดูแล้วก็เอาไปตีช่วยพระอาจารย์ด้วยเพราะว่าปู่ใหญ่ให้มาอย่างนี้ ก็คือเนื้อปลาตอนหนึ่งท่านบอกว่ามาชัวร์ ให้บอกว่าให้ตีเอาน้ำมัน
ตีเอาน้ำ
ตีนาม
ตีเอาน้ำมัน
นามนาม
นำ
นาม
นาม
นามของปลา
ชื่อโอ้ชื่อของปลา
ชื่อนาม
ชื่อ
นามของปลาชื่อของปลา
ชื่อนามของปลา
อ๋อ
ชัวร์แน่นอนท่านบอกว่าชัวร์แน่นอน
ชวนนี่นะ อ๋อ
คือให้ไขปริศนาเอา ให้ตีเอา
จะ
ถ้าตีได้ก็คือชัวร์เลย
3 ตัว
มาร่วม
3 ตัวอ๋อ
ผู้ที่ได้โชคก็มาร่วมทำบุญนะครับเด้อซึ่งพระอาจารย์ก็บ่ได้นำไป เฮ็ดอย่างอื่นพระอาจารย์ก็นำไปให้กับคนทุกข์คนยาก ครับไป
เดี๋ยวว่ามื้อนี้ก็ได้ไปแจกทานอีกมื้อนี้พระอาจารย์ก็ได้ไปแจกทานอีกของที่ลูกศิษย์ลูกหามานี่พระอาจารย์ก็จะ วันนี้ก็จะได้เอาตังค์ไปซื้อข้าวมาอีกกับรอให้ลูกศิษย์มาแจกข้าวที่ญาติโยมเขามาจากอุดรที่เขาเอามาถวายให้พระอาจารย์ ช่วงที่ก็ถูก88ด้วยนั่นแหละ เขาก็เอามาถวายแต่อย่างน้อยก็ยังเป็น
อ๋อ
ข้าวสอบหนึ่งก็ยังดี
พระอาจารย์ก็เดินไปแจกทานผู้ยากไร้ด้วยอ๋
ผู้ยากไร้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ต้องไปอีกต้องไปแจกให้ผู้ยากไร้อีก
อ ครับ
มื้อนี้ก็สิไปบ่ครับ
ไปวันนี้ไปแจกทานอีก
ครับ
เพื่อสร้างบารมีร่วมกัน
อืม
ถ้าให้พระอาจารย์ตีพระอาจารย์ก็ตีได้เท่านั้นแหละ ตีได้ 177กับ178เท่านั้น
อ๋อ
ที่พระอาจารย์ตีได้หมดบืนแต่ว่าให้มีศูนย์ไม่มีอย่างไงก็ไม่มีพระอาจารย์ว่า
อืม
งวดนี้ไม่มีศูนย์เด้อ FC แฟนช่อง บ่มีศูนย์งวดนี้
ครับ อืม ก็ตี พระอาจารย์ก็ตีได้ประมาณนี้เนาะตีก็ ชัดแล้วนะเนาะก็ประมาณนี้เนื้อปลาตอนหนึ่ง ก็มี
เนื้อปลาตอนหนึ่ง
เนื้อปลาตอนหนึ่ง
นี่ล่ะไขปริศนาให้แล้วพระอาจารย์ไขให้แล้วเพราะว่าการอยู่ในนามของหลวงปู่คือเก่า
ใครปริศนา อืม
ในนามของหลวงปู่เก่าพระอาจารย์ที่บ่ลัทธิแบบเก่ามาใช่คือเก่าเพราะว่าได้เฮ็ดมาแล้วก็คือตัวนั้นโลด พระอาจารย์ก็จะยืนหลักเลยพระอาจารย์ปู่ก็เพิ่งมาเปิดปริศนาให้ เพิ่ง 2-3 วันเองแต่ยังไม่ได้พูดกับลูกศิษย์ลูกหาใคร คือยัง ไม่ได้ให้เจ๊แดงหรืออะไรในเรื่องปริศนาตัวนี้
อ๋อ ขุมทรัพย์พญานาคมา กับทีมงานนี่โชคดีนะเนี่ย
ถือว่าบ่าวอีสานที่แก่นโชคดีนะครับที่
อ่า ทิศพันธ์
ได้แชร์ให้กับ FC แฟนช่องได้รับชมนะครับเพราะว่าพระอาจารย์บอกว่ายังไม่เคยบอกใครมาก่อน <laughs> เป็นทีมชุดแรก
ขุมทรัพย์พญานาคถือว่าโชคดีนะ ครั้งแรกที่ได้
นั่นแหละเป็นทีมชุดแรกที่ว่าที่เนื้อปลาตอนหนึ่ง
เอ่อ
ให้ไปตีเอา3ตัว ตีเอา คือว่าปริศนาแบบง่ายๆแต่ว่าถ้าให้พระอาจารย์ตีพระอาจารย์ก็ตี ได้ที่ว่าได้แค่2หลุมคือ177กับ178เท่านั้นที่พระอาจารย์ตีได้เลข3ตัวนะ
อ๋อหนึ่ง
แต่ว่าเลข3ตัวเนี่ยถ้าว่าจะให้มีศูนย์ไม่มีพระอาจารย์ว่าไม่มี
ข้างบนเนาะครับ
ใช่ใช่ข้างบนอย่างเดียว
ข้างบนอย่างเดียว
เลขปริศนานี้เลขข้างบนอย่างเดียวเพราะว่าปู่ให้มาอย่างนี้ปู่นาคท่านให้มาอย่างนี้พระอาจารย์ก็ตีเอาได้อย่างนี้
ครับไม่น่าจะไปไหนเนาะ